สวัสดีค่ะ พบกับติ๋มขายที่อีกครั้งค่ะ วันนี้นะคะ ติ๋มอยู่หลังคลอง 24 ค่ะ นี่คือขนาดของคลอง 24 นะคะ กว้างประมาณ 25 เมตรนะคะ เราจะมองเห็นน้ำเต็มตลิ่งเลยค่ะ แต่ที่นี่นะคะ ชาวบ้านบอกว่าน้ำไม่เคยท่วมค่ะ ที่นี่นะคะ พิกัดตำบลศรีษะกระบืออำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกค่ะ ห่างจากมสวนะคะ หรือว่าศูนย์การแพทย์พระเทพนะคะ ประมาณ 10 กิโลค่ะ และก็แปลงที่ดินแปลงนี้นะคะ จะอยู่ติดกับถนนลาดยางค่ะ ซึ่งสามารถทะลุไปนะคะ ถ้าหากไปทางซ้ายนี้นะคะ ก็จะไปถนนองครักษ์บางน้ำเปรี้ยวค่ะ ถนน4เลนนะคะ ประมาณ 3 กิโลนะคะ หรือว่าจะลัดด้านนี้นะคะ ไป ตำบลศรีษะกระบือ หรือว่าไปตำบลองครักษ์ไปตัวของมสวนะคะ ประมาณ 10 กิโลค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะมีทั้งหมด 3 ไร่ 3 งานกับ 82 ตารางวาค่ะ ราคาพิเศษนะคะ ขายที่ราคานะคะ ยกแปลงนะคะคือ ขาย 3,800,000 บาทนะคะ ค่าใช้จ่ายที่กรมที่ดินผู้ขายออกให้หมดนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ติ๋มบอกว่าสวยงามมากๆนะคะ ได้ทำระบบนะคะ นี่ค่ะคือทำระบบน้ำนะคะ เพื่อที่จะสามารถนำน้ำนะคะ มาทำเป็นร่องสวนหรือว่าปลูกต้นไม้ได้นะคะ ซึ่งทางเจ้าของได้เคลียร์ลิ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟฟ้านะคะท้ายแปลงก็มีค่ะ ที่เรามองเห็นนะคะ หรือว่าไฟฟ้าด้านหน้าก็ได้นะคะ ที่นี่บรรยากาศดีมากๆนะคะ อยู่หลังคลองด้วยท้ายคลองด้วยนะคะ บรรยากาศดีเหมาะมากๆนะคะ สามารถที่จะทำเกี่ยวกับบ้านสวนได้ หรือว่าจุดเช็คอินนะคะคาเฟ่แอนด์ฟาร์มได้นะคะ และที่ดินแปลงนี้นะคะ ติ๋มอยากจะบอกว่ามีพื้นที่งอกด้วยนะคะ นี่คือหลักเขตนะคะ นี่คือหลักเขตที่ดินค่ะ หลักเขตนะคะ นี่ค่ะ หลักเขตของแปลงที่ดินแปลงนี้นะคะ และมีที่งอกด้วยนะคะ นี่คือหลักเขตระหว่างธงเขียวถึงธงเขียวนะคะ มีที่งอกกว่า 1 งานนะคะ เกือบประมาณ 2 งานเลยค่ะ เราสามารถใช้ประโยชน์ในพื้นที่งอกได้ในการทำ terrace นะคะ ถ้าหากเราจะทำเป็นจุดเช็คอิน หรือว่าทำร้านอาหาร หรือว่าทำเป็นคาเฟ่แอนด์ฟาร์มนะคะ เพราะว่าเส้นองครักษ์จะมีการทำจุดเช็คอินนะคะที่ดินแปลงนี้นะคะทำประโยชน์ได้หลายอย่างนะคะทำบ้านสวนก็ได้จุดเช็คอินก็ได้นะคะ สนใจทักติ๋มมาค่ะ 0841320179 มาต่อรองกันที่หน้าแปลงนะคะ ที่ดินสวยๆ แปลงสวยๆ รอท่านอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ